มาพร้อมรถที่ใครชิก็ชื่นชอบเป็นรถกระบะแบรนด์ทางเรื่องอย่าง Nissan Navara Black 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 Edition สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Navara Black Edition นี่ฮะ เจ้าตัวขับสี่คันนี้นะครับ ผมบอกเลย ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย เฉียบเฉียบเลยนะคันนี้ นี่ นี่ครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะเฉียบ นะ ซึ่งผมบอกเลยคันนี้นี่ครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆได้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย สีมาพร้อมสีแดงค่อนข้างที่จะสดสวย นะครับ สองจุดห้า นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo Nissan ก็จะใช้คำว่า วี จี เอส Turbo นั่นเอง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เรามาดูสภาพกันดีกว่านะ รถมือสองซื้อรถมือสองต้องดูสภาพนะครับ กระจังหน้าดำรมควันอย่างนี้นะครับ สีเสริมไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็ในส่วนของออปชันเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเลนโปรเจคเตอร์ซึ่งสืบทราบมาว่ามีเฉพาะใน Black Edition เท่านั้นนะครับ นี่ไฟ Daylight อะไรต่างๆนะครับ Daylight Daytime เนาะ แล้วก็ตัดหมอกนะครับ ตัดหมอกนี่ก็ให้มาเหมือนกันนะ แต่ว่าตัดหมอกนี่ก็เป็นหลอดนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของหลอดคือ เปลี่ยนง่ายถ้าพังนะครับ เปลี่ยนง่ายราคาถูกเนาะ แต่ในเรื่องของความเป็น แอล อี ดี นั้นจะได้เรื่องของความสวยงามมากกว่าและความสว่างที่มากกว่า แต่ว่าเปลี่ยนแพงมากๆนะครับ หนึ่งพัน เลยทีเดียว พอมาในส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยมาพร้อม แม็กเอ่อแม็กที่เป็นดำล้วนนะครับดำรมควันล้วนเนาะ เพราะว่าสไตล์ Black Edition เนี่ยจะได้เรื่องของแดงดำนะครับ จะไม่ใช่แบบ two-tone alloy นะ แต่ว่าจะเป็นแดงดำเลย ซึ่งได้ดีไซน์ความสปอร์ตนะครับ ขนาด สิบแปด นี่อ่า สิบแปด นะ แล้วก็ยางเนี่ยยางยางปี สองพันสิบแปด นะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบสอง นะ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ และในส่วนของบันไดข้างเนี่ยนะ บันไดข้างเนี่ยก็ให้มาเหมือนกันนะ บันไดข้างให้มาเหมือนกันกระบะมาให้มีให้มาอยู่แล้ว กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เนาะ กระจกมีไฟเลี้ยวติดมาให้ แล้วก็กระจกเนี่ยกระจกด้านข้างเนี่ยเป็นดำรมควันเนาะ ซึ่งมันคือเอกลักษณ์ของ Black Edition เนี่ยเห็นไหมดำตัดแดงนะครับ มือจับยังเป็นดำรมควันเลยนะครับ จะไม่ใช่โครเมียมเนาะ แล้วก็มี Keyless Smart มาให้ แล้วก็ เอ่อที่บังแดดอะไรต่างๆนะครับนะ นี่ให้มาครบเลยทีเดียวนะ ยางหลังก็เช่นเดียวกันนะครับยางปี สิบแปด นะสัปดาห์ที่ สามสิบสอง เช่นเดียวกันนี่เลยนะฮะความโดดเด่นของเขาคือการทำให้เป็นสถาปัตยกรรม Aerodynamic นะครับคือการอะไรนะครับ Aerodynamic คือการ ทำให้ลมเนี่ยมันมีแรงต้านทานน้อยลงนะครับลมมันจะไม่พุ่งเข้าไปข้างในแต่ลมมันจะพุ่งผ่านเข้าออกไปนะครับซึ่งทำให้แรงต้านทานน้อยลงและความแรงเนี่ยมันจะทำให้ได้แรงขึ้นและการใช้ความแรงและการเข้าโค้งเนี่ยมันจะทำให้ได้ดีขึ้นนะครับมันจะไม่มีแรงต้านลมนะนี่ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างที่จะเฉียบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับตัวเริ่มต้นของ Black Edition ก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยอย่างตัว E ตัวนี้เนาะซึ่งถือว่าเอ้ยค่อนข้างที่จะเฉียบเฉียบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟหลอดเนาะก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากแต่ว่าอยากที่จะเรียนไฟหลอดนะครับพังก็เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับหลอดไม่เกินร้อยบาทนะครับเนาะป้ายแดงเนี่ยก็ราคาน่ารักเหมือนกันนี่ครับราคาป้ายแดงอยู่ที่สนนราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Black Edition นั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้จริงๆนะครับผมบอกเลยนะคันนี้เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้นะครับสนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเนี่ยถูกเป็นอันดับหนึ่งของตลาดเลยทีเดียวนะสำหรับ Black Edition คันนี้นะครับอย่างที่ได้เคยโฉมไปและดีไซน์ภายในเนี่ยผมบอกเลยมาพร้อม ความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงนะดำ piano black นะครับดำ piano black ทั้งหมดเลยนะจะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นจะเป็นดำ piano black ทั้งหมดเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction มี cruise control มาให้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็คันนี้มาพร้อม push start แล้วนะครับ Black Edition ได้ push start แล้วทั้งตัวเริ่มต้นและตัวท็อปสุดได้ push start แล้วนั่นเองนะครับในส่วนของการใช้คำสั่งเสียงมีมาให้โทรเข้าโทรออกได้โดยที่ ไม่ต้องไปแตะตรงนี้เลยสามารถทำโดยที่พวงมาลัยเลยนะครับแล้วก็ นี่เสียงแกดังเยี่ยมนะครับชัดเจนเกียร์ manual หก speed นะครับสำหรับคันนี้เนาะเกียร์ manual หก speed อ่าเป็นระบบดิจิตอลแต่เป็น single zone นะครับและในส่วนของนี้รอเอ่อรองรับสามารถรองรับบลูทูธได้แต่ถ้าเป็นตัว อี แอล จะได้ทาง Apple CarPlay และ Android Auto แต่คันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ Android เอ่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ไหมน่าจะไม่ได้นะครับแล้วตัว อี แอล จะมีตัว Navi ขึ้นมาแถมมาขึ้นมาให้เนาะแล้วก็นี่ครับนะกระจกตรงนี้นะครับนี่เวลาเปิดก็จะมีแสงมาจะไม่ใช่แสงเหมือนชาวบ้านช่องเขาที่ว่ายิงลงมาแต่เป็นแสงในตัวเลยนะครับนะแล้วก็มีที่เก็บแว่นให้นะครับเห็นไหมแล้วก็กระจกนะครับเป็นเอ่อกระจกตัดแสงนะครับ manual นะครับไม่ใช่ auto นั่นเองเนาะก็ดีไซน์ภายในนะครับถือว่า ไม่ได้เรียบหรูอะไรมากแต่ว่าออปชันนี่ให้มาเยอะพอสมควรนะก็ถือว่าคุ้มค่าในระดับเงินแค่ครึ่งแสนเอ้ยครึ่งล้านนะครับคุ้มค่าสุดในเงินครึ่งล้านถ้าไปซื้อในป้ายแดงราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมองว่าก็หันไปเล่นตัวแบบพวก Ford พวกอะไรอย่างนี้นะครับราคาใกล้เคียงกันแต่ว่าออปชันให้มาเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอยากได้รถแบรนด์นะครับเน้นโตโยต้าดีกว่าเนาะสำหรับตรงนี้นะครับแต่ถ้าถ้ามาซื้อมือสองราคาตกไปค่อนข้างเยอะนะครับราคาตกไปค่อนข้างเยอะสมควรเล่นอันนี้สมควรเล่นนะเพราะว่าราคาตกเยอะนะครับแล้วราคามันห่างจากตัวแบรนด์เยอะค่อนข้างเยอะอันนี้สมควรเล่นมากเลยทีเดียวส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้มาพร้อม สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับและซึ่งมีระบบค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ บี เอส นะครับระบบ เอ บี เอส บี เอ กระจายแรงเบรกเนาะ เอ บี เอส นะครับเบรกสี่ล้อข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะข้างหลังข้างหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับ นะแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ คันนี้ผมบอกเลยเครื่องยนต์ดูค่อนข้างที่จะใหญ่นะแต่ว่าความแรงเนี่ยก็ได้มากแล้วว่าความประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรทั้งสิ้นนะครับนะระบบ เอ บี เอส อยู่ทางด้านนี้เลยมาพร้อมสี่ล้อเลยนะครับ บี เอ เสริมแรงเบรกอะไรต่างๆมีให้ วี จี เอส Turbo กับหอยของเราก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะแล้วดูสภาพนะครับใหม่กริบนะไม่มีร่องรอยของการชนใดๆทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition คันนี้นะก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะท่านจะ ตัดสินใจซื้อหรือไม่นะครับนะ ก็อันนี้ลองไปคิดกันดูนะครับแต่ผมบอกเลยในราคาที่ผมบอกเลยนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะครับปีโมเดล สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ใหม่เพียงแค่หมื่น หมื่นแปดนะซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับน้อยมากๆนะซึ่ง ผมบอกเลยตรงนี้นะครับ คุ้มค่ากว่าป้ายแดงค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าราคาตกมาเยอะและที่สำคัญนะครับเป็นแบรนด์ทางเลือกที่ควรคุณค่าแห่งการเล่นมากนะเพราะว่าราคาไปเทียบเท่าแบรนด์ไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของออปชันเนี่ยให้มาเยอะกว่าแบรนด์หลักแน่นอนนะครับก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบและใครที่กำลังเข้ามาดูนะครับผมบอกเลยติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด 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 นะครับหรือนะครับ inbox ที่เพจเราได้เลย เอ ที Car Sale นะครับนะแฮชแท็กเลย เอ ที Car Sale นะครับก็สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณอย่างยิ่งนะครับและคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงก็ตามฝากกดติดตามช่อง YouTube เอ ที Channel ด้วยนะครับกด subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปนะครับเวลาคลิปมาท่านจะได้ดูคลิปแบบเร็วๆเลยนะครับก็วันนี้ต้องจากตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับแล้วมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ